ก็โดยเฉพาะวันนี้นั้นก็ขอวัสสลามุอะลัยกุมพี่น้องทุกๆท่านที่ นับถือศาสนาอิสลามนะครับด้วยความห่วงใยในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเองนั้นในฐานะที่ดูแลพี่น้อง ทุกศาสนิกนะครับที่เป็นศาสนาที่ได้รับการรับรองของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ฮินดูซิก ดังนั้นวันนี้ต้องขอบพระคุณดีเจขาและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับผม วัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งใจนะครับที่จะ ขอขยายกระจายสื่อข้อมูลผ่านสถานีวิทยุ Smooth Plus แห่งนี้เพื่อที่จะ นำเรียนข้อมูลที่เป็นประเด็นประโยชน์ต่อพี่น้องมุสลิมในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีและพื้นที่ใกล้เคียงเพราะว่า ยี่สิบสาม เมษายนนี้ก็เป็นวันดีเดย์ที่เราจะดูดวงจันทร์กันแล้วนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่ เดือนบวชหรือเดือนรอมฎอนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมทั้งโลกนะครับดังนั้นวันนี้บางสิ่งบางอย่างที่จะเป็นประเด็นเพื่อที่จะมาย้ำเตือนกันใน กลุ่มของพี่น้องมุสลิมโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราด้วยความห่วงใยจากหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมในฐานะที่เป็นตัวแทนของจังหวัดเป็นตัวแทนของกระทรวงวัฒนธรรมก็ขออนุญาตที่จะนำเรียนบางประเด็นที่จะเป็นเป็นการเน้นย้ำกันครับดีเจขาครับ
ค่ะนะคะแนวทางปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างคะท่านวัฒนธรรมจังหวัดคะ
เอ่อยี่สิบสาม นี้ดังที่เรียนให้ทราบนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็ได้มีการประกาศเป็นวันดูดวงจันทร์เพราะฉะนั้นการดูดวงจันทร์ในครั้งนี้ในปีนี้ไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมานะครับเอ่อก็ถือโอกาสนี้เรียนย้ำว่าทาง สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะครับจะได้มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ ไปทำหน้าที่แทนพี่น้องมุสลิม ในพื้นที่จังหวัดต่างๆนะครับดังนั้นอันนี้เป็นเงื่อนไขและก็เป็นการขอความร่วมมือเป็นมาตรการอย่างหนึ่งขององค์กรทางศาสนาโดยเฉพาะทางสำนักจุฬาราชมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เฉพาะที่มีส่วนรับผิดชอบนะครับเป็นผู้ที่มีบทบาทในการดูดวงจันทร์แล้วก็จะมาประกาศให้พี่น้องมุสลิมได้รับทราบกัน ดังนั้นท่านผู้ฟังครับผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องในปีนี้สำหรับการดูดวงจันทร์ก็ขอให้ท่านงดเดินทางไปยังจุดนัดหมายนะครับเพราะว่าให้เป็นบทบาทของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
เมื่อเข้าสู่เดือนบวชหรือเดือนรอมฎอนอันประเสริฐแล้วนะครับก็มาตรการทั้งหลายหรือวิถีปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมที่เราเคยปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่องทุกปีปีนี้นั้นหลายส่วนหลายประเด็นหลายภาระเราจะต้องให้ความร่วมมือกันนะครับโดยเฉพาะ
ค่ะ
เดือนบวชทุกเดือนทุกปีนะครับก็จะมีการจัดเลี้ยงอาหารหลังละศีลอดกันนะครับเป็นที่ทราบกันอยู่ดีเป็นประเพณีของทุกชุมชนทุกที่ทุกหนแห่งดังนั้นปีนี้ ทางสำนักจุฬาราชมนตรีในฐานะเป็นองค์กรศาสนาหลักนะครับของพี่น้องมุสลิมขอให้มีการงดการจัดเลี้ยงอาหารละศีลอดที่มัสยิดนะครับ
ค่ะ
เหมือนกับการจัดเลี้ยงทั่วไปก็ขอให้ท่านถ้าจำเป็นต้องมีก็ขอให้ จัดเลี้ยงกันเป็นการภายในนะครับ อยู่ที่บ้านหรือว่าจัดเป็นเซตเป็นชุดเป็นกล่องเหมือนที่เราปฏิบัติกันโดยทั่วไป แล้วก็เรื่องของภาชนะนะครับก็ขอให้ ดูแลเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า เมื่อเราไม่เลี้ยงกันที่มัสยิดแล้วเนี่ยนะครับก็ คงคิดว่าจะลดละในส่วนของภาชนะที่จะนำมาใช้เป็นภาพรวมกันนะครับ ประเด็นหนึ่งนะครับคุณ ดีเจขาครับและฟังครับ
ค่ะ
หลายท่านอาจจะห่วงใยว่าเอ๊ะทุกเดือนบวชนะครับหลังจากที่ทุกท่านเข้าสู่รอมฎอนแล้วนี่สิ่งที่เป็นปฏิบัติของพี่น้องมุสลิมนั่นก็คือเราจะไม่กลืนน้ำลาย
ใช่ค่ะ
เราจะต้องถมน้ำลายอยู่ตลอดไม่กลืนน้ำลายนี่เป็นการทดสอบพระเจ้าให้เราทดสอบความอดทนนะครับดังนั้นปีนี้งดเว้นยกเว้นนะครับทางสำนักจุฬาราชมนตรีได้มีหนังสือได้มีประกาศได้มีแนวปฏิบัติออกมาว่าการไม่
ค่ะ
บ้วนน้ำลายในปีนี้นั้นถือว่าเป็นการช่วยกันดูแลรักษาชีวิต มนุษย์นะครับมวลมนุษย์โลกนะครับดังนั้น
ค่ะ
ห้ามถมน้ำลายนะครับ เรื่องของการถมน้ำลายนี่หลายคนถือปฏิบัติหลายท่านก็ปฏิบัติอย่างเข้มแข็งนะครับปีนี้การถมน้ำลายไปในที่สาธารณะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนี่แหละครับคือสารคัดหลั่งอย่างดีเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นท่านลองคิดดูนะครับในแต่ละวันถ้าพี่น้องมุสลิมถมน้ำลายกันไปทั่วทุกที่ที่ท่านสามารถที่จะถมน้ำลายได้เนี่ยการแพร่กระจายของไวรัสตัวนี้ออกมาทันทีทันใดเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครดังนั้นการกลืนน้ำลายในปีนี้นะครับถือว่าไม่ผิดศีลนะ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นถ้าท่านจะถมก็ขอให้ถมในจุดที่เหมาะสมไม่ไปกระทบคนอื่นไม่ไปกระทบในที่สาธารณะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ถมน้ำลายก็ถือว่าปีนี้ถือว่าไม่ผิดศีลนะครับ
ค่ะ
ในประเด็นของการทำซะกาตฟิตหรือฟิตยะ นะฮะการทำบุญนะฮะที่จะพี่น้องมุสลิมส่วนใหญ่ในช่วงเดือนบวชเนี่ยก็จะร่วมกันทำบุญนะครับให้ซะกาตกันเหมือนที่หลายท่าน
ค่ะ
ก็คงจะทราบนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้ทำล่วงหน้าได้นะฮะโดยการทำตั้งแต่เริ่มต้นก็ได้นะครับเป็นการรวบรวมนะฮะไปยังมัสยิดต่างๆในเดือนบวชเราก็จะรวบรวมแล้วให้ผู้นำนะครับนำไปมอบซะกาตไปให้กับ ท่านที่มีความเดือดร้อนอันนี้ถือว่าท่านก็ได้บุญแล้วนะครับปีนี้การทำซะกาตหรือการทำบุญนี่ก็ขอให้พิจารณาเป็นพิเศษ
ค่ะ
สิ่งที่เน้นย้ำนะครับนั่นก็คือเรื่องของการรับประทานอาหารร่วมกันในปีนี้ก็ขอให้งดนะครับ
ค่ะ
ก็เว้นรักษาระยะห่างของใช้ร่วมกันในการทำละหมาดการทำละหมาดก็ขอให้ท่านเข้าใจนะครับว่าบางทีผ้าละหมาดก็ดีนะครับหรือผ้าเช็ดตัวเช็ดหน้าพรมละหมาดผ้าฮิญาบที่เรามาคลุมด้วยกันเนี่ยนะครับอย่าใช้ร่วมกันเด็ดขาดนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเราเป็นใครเป็นใครนะครับไม่ทราบว่าเราหรือเขามีไวรัสอยู่หรือไม่ดังนั้น ระยะห่างก็รักษามาตรการเอาไว้เหมือนปกติสากลทั่วไป
ค่ะ
ในแนวปฏิบัติในส่วนของพี่น้องมุสลิมอะไรที่เป็น เอ่อเรื่องราวที่จะทำให้การติดเชื้อแพร่เชื้อถึงกันได้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ หลายท่านอาจจะยังเป็นห่วงว่าไม่งั้นกลัวจะผิดศีลดังนั้นก็ขอให้ท่านรักษา ชีวิตไว้ก่อนนะครับเรื่องของการ ปฏิบัติอาจจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราเคยปฏิบัติกันมาในทุกๆปีปีนี้หลายคนเป็นห่วงเป็นใยเดี๋ยวกลัวจะผิดศีลอันนี้ก็เรียนท่านว่าแนวปฏิบัติเหล่านี้นะครับทางองค์กรที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกองส่งเสริมองค์กรทางศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์นะฮะของกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยท่านก็เน้นย้ำว่าข้อมูลเหล่านี้สิ่งที่ผมพูดเหล่านี้นั้นมาจากการที่ทางองค์กรทางศาสนาโดยเฉพาะสำนักจุฬาราชมนตรีเห็นชอบและก็ประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน
ค่ะ
ว่าอะไรก็ตามที่เป็นการงดเว้นในปีนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของไวรัส โคโรนาเนี่ยหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยเราถือว่าเราทำบุญให้กับเพื่อนร่วมโลก
ค่ะ
ไม่ถือว่าเป็นการผิดศีลนะครับดังนั้นจึงขอ เรียนย้ำท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับดีเจครับครับว่านี่คือความห่วงใยของรัฐบาลของกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งมหาดไทยก็ดีกระทรวงวัฒนธรรมกระทรวงสาธารณสุขและโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านวิชวุทย์จินโตท่านก็พยายามทุกวิถีทางนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนคนสุราษฎร์ธานีให้มีความสุขและก็ปราศจากโรคตัวนี้โดยสิ้นเชิงครับดีเจขาครับ
ค่ะ ค่ะ ข้อมูลครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะสำหรับพี่น้องอิสลามิกชนนะคะ กับแนวทางปฏิบัติในช่วงรอมฎอนที่กำลังจะมาถึงนะคะ ขอบพระคุณท่านทอธงชัยวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำหรับข้อมูลทั้งหมดนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ